ล่าสุดไม่ทนอยู่เป็นเงาใครค่ะ ภรรยาเองตัดใจขอหย่าขาดบ้านเขตต์ฐานทัพ เผยเหตุผลที่แยกห้องนอนจริงหรือไม่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แต่งงานแล้วก็อยู่กินกันมานานหลายปีค่ะ คู่ของพระเอกหนุ่มอย่างเขตต์ฐานทัพและภรรยาสาวนอกวงการ แนทเปรมิกา ที่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องดีจ้า มาเป็นโซ่ทองคล้องใจสร้างสีสันให้กับชีวิตคู่ ล่าสุดทั้งคู่นั้นเผยเส้นทางความรักค่ะ ผ่านทางคุยแซ่บโชว์ได้มีการเปิดเผยว่า อย่างจริงหรือเปล่าที่พี่เขตไม่เคยทิ้งลายคาสโนวาขนาดแต่งงานไปแล้วก็ยังมีสาวๆไดเรกมา เขตบอกว่าก็มีบ้างคือช่วงยังเคลียร์ไม่เรียบร้อย แนทตรวจโทรศัพท์พี่เขาไหมแนทเองก็บอกไม่ตรวจไม่เช็คเพราะว่าขี้เกียจหาเรื่องใส่ตัวถามว่าหึงไหมแนทก็แค่พูดแต่ไม่ใช่ไปตามอะไรแบบนั้นที่เราหึงแสดงว่าเราต้องรู้อะไรมาช่วงนี้ไม่มีนะตั้งแต่แต่งงานคือคลีนมากแต่ก่อนแต่งมีบ้างคือเหมือนเขายังเคลียร์ไม่หมดได้ข่าวว่าส่งมาเป็นรูปให้แนทดูเลยคือเขาเนี่ยไม่ได้ส่งมาเป็นรูปแต่ผู้หญิงเนี่ยเขาโพสต์ซึ่งเราเองก็เป็นคนจำได้สมมติว่าเขาโพสต์ไม่เห็นหน้าพี่เขตเลยนะเห็นแค่มือเฉยๆเราก็จำได้หรือเฟอร์นิเจอร์รอบๆเราก็จำได้ถามว่าในหรือนอกวงการก็มีทั้งในบ้างนอกบ้างไม่ใช่คนเดียวก็หลายคน ตัดสินใจว่าเราเชื่อคนนี้เพราะอะไรก็คือมั่นใจตั้งแต่คบกันมาเขาก็ไม่ทำให้แนทรู้สึกระแคะระคายเลยนะหรือไม่เคยทำให้รู้สึกว่าถูกแย่งความรักไม่เคยมีเลยแต่ว่าพอเรารับรู้ว่า เราเองก็บอกไปว่าเคลียร์ซะเขตเองก็บอกว่าเราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายผมเป็นคนที่ไม่มีโปรโมชั่นนะครับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของลูกเราแน่ๆสาวแนทเธอก็บอกนะคะว่าพี่เขตเนี่ยเป็นคนดีมากในมุมของแนทเองความเป็นผู้ชายก็คือผู้ชายเขาก็ต้องมีเรื่องผู้ชายสนุกสนานก็ว่ากันไปแต่ในการใช้ชีวิตจริงพี่เขตเป็นคนที่จิตใจดีและก็แนทมั่นใจในตัวพี่เขาเขาเป็นคนกตัญญูมากแนทรู้สึกว่าคนที่รักครอบครัวเขาก็จะดูแลครอบครัวเราได้ดีเช่นเดียวกันมันก็ยังมีเพื่อนๆล้อว่าเป็นแค่ของเล่นของเขตต์ฐานทัพเท่านั้น3ปีเนี่ยเดี๋ยวก็เลิกโดยทางด้านของแนทเองก็บอก3เดือนตอนนั้นเนี่ยแนทไม่สนใจนะเพราะตัดสินใจแล้วว่าเราศึกษากับคนนี้ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธนะเพราะมองว่าทุกคนก็คือคนนอกเขารู้จักรับรู้พี่เขตจากข่าวมันก็ไม่แฟร์กับเขาถ้าเราไปฟังคนอื่นแล้วไม่ฟังเขาไม่ดูความเป็นจริงเลยมันก็ไม่ใช่เขตเองเผยว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับเอาจริงๆคนภายนอกเขาไม่รู้หรอกเขาวิจารณ์เราเขาดูเราเพียงแค่ภายนอกดูจากสิ่งที่ผ่านมาเขาไม่รู้ว่าเราตกลงกันตั้งแต่วันแรกที่สร้างครอบครัวด้วยกันที่คุณเกี่ยวก้อยเขาแล้วคุณก็ตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนรักแรกพบคืออะไร เขตเผยว่ามันเป็นความประทับใจครั้งแรกพอเสร็จปุ๊บพอได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันทำให้เรารู้ว่าคนนี้ก็คือใช่ ถามว่าเรื่องอดีตคู่จิ้นที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน ชนิดที่ว่าแบบรุนแรงเลยเป็นอย่างไรสาวแนทเธอก็เผยนะคะว่าอันนี้น่าจะเป็นทางแนทมากกว่าพี่เขตเขาไม่มีอะไรนะคะแนทว่าอันนี้เป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดาราคือมันหลีกไม่ได้มันเห็นในสื่อเห็นทั่วไปมันแบบไปไหนไม่ได้เลยนะ ตัวแนทเองเนี่ยก็เหมือนน้อยเพราะแนทเป็นคนคิดมากทำไมถึงน้อยมีคนมาพูดเปรียบเทียบเราหรือสาวแนทเองก็บอกว่ามันก็เคยมีครั้งหนึ่งสมัยคุยกันได้ไม่ถึงเดือนพี่เขตบอกแนทว่าไม่มีวันรักแนทได้มากกว่าเขาหรอกคุณแปลประโยคนี้สิในความคิดของคุณเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรเขตบอกว่าก็คือคนแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะความประทับใจและความทรงจำกับคนคนหนึ่งมันจะอยู่แบบนั้นตลอดนี่คือสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่เริ่มต้นใหม่วันหนึ่งมันจะเป็นยังไงไม่รู้ณเวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้คำตอบว่าผมตัดสินใจไม่ผิดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มเขตเขาเปิดเผยค่ะ